ตอนนี้ข้าพเจ้าก็เนาะท่านผู้ชมได้กลับมาแล้วเนาะ กลับจากอัน เขา กลับจากบ่อนอัน นะโรงแรมมัน อันรอยัลคลิฟหั่นละ กลับมาคืนมาหาเขาพระตำหนักคืนเนาะเพราะว่าสิลงไป อันแหลมบาลีฮายบ่ได้เด้เพิ่นลัดไว้เนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่นจัดคอนเสิร์ต อยู่แหลมบาลีฮายหัน เขาเจ้าจะลงไปเป็นสันภูได้ลงไป จะลงไปหา แหลมบาลีฮายหันบ่ได้เพราะว่าเพิ่นจัดคอนเสิร์ต แล้วจึงค่อยว่าโค้งกลับคืนมา เผาพระตำหนักนี่ก็สิกลับ ทางเนาะกลับเมืองเหมือนเดิมกลับเมืองอันพัทยาใต้ เนาะกลับเมืองพัทยาใต้ นี่ ผู้ใดมันคลิปมันจะเป็นคลิปสองคลิปเนาะ ขวามือนี่แม่น อันนั้นลงไปเขาพระตำหนักเนาะไปเขาพระตำหนักแล้วจะลงไป อันนั้นชายหาดทะเลเลย เนาะชายหาดทะเลเขาพระตำหนักนั่นแหละ ขวามือนี่นะ ผู้คนก็ถือว่า หลายสมควรเขาเจ้าก็พากันย่างสิไปพุ่นละเบิ่งทรงสิไปเบิ่งคอนเสิร์ตพุ่นละ มันย่างเอามันสบายกว่า อันน่ะ ไปคอนเสิร์ตนี่นะ ขี่รถขับรถแบบนี้นี่บ่มีทางไปได้ หาบ่อนจอดรถก็บ่มีแล้วก็ไปจอดมาไกลๆแล้วก็ย่างคือเก่าอันนี้ ย่างเอายังสิดีกว่าหั่นน่ะ เด้อท่านผู้ชมข้าพเจ้าก็สิ ตัดสินใจวันที่31หั่น ย่างประมาณ 5-6 ลักนี่แหละจากบ้านข้าพเจ้าหั่นน่ะ เนาะ 5-6 ลักก็ มันก็บ่ไกลดอกคันว่ามันมีคนหลายจังซี่นะเฮาย่างเพลิดเพลินไป 5-6 ลักกลับก็ 5-6 ลักก็เป็น10 ลัก 12 ลักไปซะแล้ว สร้างมันเนาะ ย่างเอาโอ้ยสบายเย็นสบาย ลมพัดวีดวีดนะเรื่องราวมัน นี่ละแม่นเข้าพระตำหนักสิลงไปหา พัทยาใต้นี่นะค่อยลงไปบาดนี่นะ ค่อยลงไป สิไปหาท่าเรือพัทยานั่นไปบ่ได้เนาะ เขาท่าเรือก็แหลมบาลีฮายนั่นแหละท่าเรือพัทยา เพิ่นจัดงานคอนเสิร์ตใหญ่ ระดับประเทศพุ่นเด้บัก คอนเสิร์ตนะคอนเสิร์ตนี่จะมีนักร้องนักดนตรีหั่น เปลี่ยนกันมานี่เป็นฮ้อยเป็นฮ้อยพุ่นนะคณะดนตรีนะ ฮ้องผู้ละ2-3เพลงแล้วก็เปลี่ยน นักร้องใหม่ดนตรีใหม่ เด้ ติ๊ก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 แล้วหั่นน่ะในแต่ละมื้อละมื้อนี่ไหน29แล้วก็30แล้วก็31เนาะแล้วก็สิเบิดหั้นแหล้ว ที่หนึ่งก็ถือว่าเบิด กลับบ้านกลับซองไปลาวไปซั่นแล้วบาด เนาะ นี่ข้าพเจ้าสิพาไป พัทยาใต้เนาะ สิเลี้ยวซ้ายไปข้าพเจ้าไปซื้อเนาะไปซื้อมันจะไปหาถนน นั่นกลางเมืองเนาะถนนกลางเมืองเนาะไป ข้าพเจ้าสิบ่ไป ข้าพเจ้าสิเลี้ยวซ้ายไปตามเส้นทางไปตามเส้นทางเพื่อไปท่าเรือ เนาะพัทยาหรือว่าแหลมบาลีฮายแต่ว่าสิเข้าไปพุ่นบ่ได้ ก็สิไปหลังจาก ข้าพเจ้าเลี้ยวซ้ายแล้วก็สิเลี้ยวขวา เนาะ สิเลี้ยวขวาเนาะแน่นอนว่าไปก็เป็นไปอัดอยู่หั่นไปไสบ่ได้โอ้เบื้องขวามือเขาเจ้าลิ้นสเก็ตบอร์ด โอ้มีพอเขาเจ้าก็เฮ็ดหลายมีบ่อนตีเทนนก ดอกปีกไก่แบดมินตอกแบดมินตัน ไปซั่นเด้ เห็นบ่เขาเจ้าเอา ทางหน้าเห็นบ่เขาเจ้าเอา อันแท่งเหล็กตันไว้หั่นน่ะ ไปบ่ได้มีแต่เลี้ยวขวาอย่างเดียวไปซื้อแล้วเป็นไป ท่าเรือพัทยาก็คือแหลมบาลีฮายหั่นแหละ เนาะ ไปบ่ได้เพิ่นตันไว้แล้วเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดคอนเสิร์ต เนาะคอนเสิร์ตใหญ่ระดับประเทศและ หั่นน่ะ ระดับประเทศล่ะ ความยิ่งใหญ่หั่นน่ะ มีแต่นักร้อง ภายในดอกภายนอกต่างประเทศก็สิบ่มี แต่กี้ก็แม่นนั่นน่ะนี่แหละแต่กี้ก็แม่นนั่นน่ะ นางอเล็กซานดราหั่นแหละเคยมาร้องอยู่เรื่อยๆหั่นน่ะเป็น festival international เด้สมัยตะกี้ ถือว่านางอเล็กซานดราก็ผู้หนึ่งแหละ อันได้มาร้องอยู่นี่น่ะ แล้วก็วงเซลบ่สมัยนั้นสมัย กำลังฮิต นะวงเซลแล้วก็วงอัน นี้แหละวงอันอีหยัง อันอีหยังเกาะ โอ้ย อัลไซเมอร์ขึ้นนะ วงอีหยังอันนั้นอันอีหยังอันนั้น หินส้มหินส้มพุ่นนะ ก็ได้มานี่แหละเบิ่งดูพุ่นนะ นั่นแหละ ก็ได้มาสะแดงอยู่นี่แต่ละปีเนาะ ผลัดเปลี่ยนกันมา ເພາະເຂົາເຈົ້າກໍເຊີນແຕ່ລະປະເທດອາຊຽນເດ້ ມາຫັ້ນນະ เรื่องราวมันน่ะ ມາກໍເພື່ອມາປະກອບສ່ວນໃນການເຜີຍແຜ່ວັດທະນະທຳຂອງປະເທດໃຜປະເທດລາວຫັ້ນນະ. ເຂົາເຈົ້າກໍເຄີຍເຫັນແຕ່ຕອນອາເລັກຊານດຣາຍັງເປັນໜຸ່ມໆຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ເປັນນັກຮ້ອງໜຸ່ມໆຢູ່ມາຫັ້ນນະ ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ. ອັນວົງອື່ນເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນດອກ ອາດຈະບໍ່ໄດ້ມາ ຫຼືມາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຕິດຕາມ ມັນດົນແລ້ວແຕ່ເນາະ ວ່າມັນເກືອບ 10 ปีแล้ววะ เกือบ 10 ปีแล้วเด้ ແຕ່ດຽວນີ້ກໍບໍ່ມີແລ້ວ ມັນໂຄວິດນະ ກໍມີແຕ່ພາຍໃນປະເທດເຂົາເຈົ້າ ເຂົາເຈົ້າກໍສົ່ງເສີມເຂົາเจ้าเองเนาะ ພາຍໃນເຂົາเจ้าเองเนาะ ຊຸກຍູ້ເນາະ ຄັນຊິເວົ້າ ຕ່າງຝ່າຍຕ່າງທ່ອງທ່ຽວນະ ສະໜັບສະໜູນກັນເອງນະ ພາຍໃນປະເທດນະ ໂອ້ ອອກໄປນອກກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ ຜູ້ນອກເຂົ້າມາກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ຫັ້ນນະ. ວ່າໄທທ່ຽວໄທເດ້ ອັນຄົນຕ່າງປະເທດໃນຫຼາຍນີ້ແມ່ນຄົນບໍ່ຮູ້ວ່າ <laughs> ເຂົາเจ้าก็ບໍ່ຮູ້ໄດ້ ແຕ່ມັນຫຼາຍ ຫຼາຍເລີຍ ຢາກວ່າ 60% ນະ ນີ້ແມ່ນເຂົາเจ้าຢູ່ນີ້ຫັ້ນລະ ອາໄສຢູ່ນີ້ ອາໄສຢູ່ນີ້ຊິປະมาณ 50% ເນາະ ອາໄສຢູ່ນີ້ຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າອີກ 10% ນະແມ່ນນັກທ່ອງທ່ຽວເນາະ ເດີນທາງມາຫັ້ນນະ. ນີ້ມັນຕິດກໍເພາະວ່າມັນມີອັນ ເພິ່ນເຮັດອັນສ້ອມແປງເນາະ ສ້ອມແປງ บ่แม่นซ่อมแปลง เพิ่นเฮ็ดวางท่อน้ำประปาใหม่ ท่อบักใหญ่บาดนี้นะ อันเรื่องราวนะ จะค่อยว่าแยกจากสองเลนให้มาเป็น แยกจากสี่เลนให้มาเป็นสองเลน แล่นสวนกันเนาะ เพราะว่าเบื้องฟากเบื้องนั้นแม่นเพิ่นวาง เบื้องขวามือนะ เพิ่นวางท่อน้ำประปาเด้นะ เรื่องราวมันหั่น เอา เบิ่งไปเนาะ อันนี้เป็น EP ที่ 2 เด้อ ผู้ใดเบิ่ง EP ที่ 2 มันจะต้องเบิ่ง EP ที่ 1 ไปนำ หลังจากเขาเจ้าเลาะมาตั้งแต่พัทยาเหนือ พัทยากลาง พัทยาใต้ บัดนี้กลับคืนเนาะ พัทยาใต้ พัทยากลาง แล้วพัทยาเหนือ แล้วเขาเจ้าสิบ่ไปฮอดพัทยาเหนือ เขาเจ้าสิเลี้ยวขวาแล้วก็ไปพัทยากลาง แล้วก็เลี้ยวขวาไปตลาด ไปเห็นตลาดแล้วก็ไป สิไปจบอยู่อันนั้นน่ะ บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้า เพราะเขาเจ้าสิไปเข้าไปซื้อเครื่องอันไว้กินเนาะ ได้ออกมาซื้อเครื่องไว้กินอันหลายวันเนาะ สิบ่ได้ลงมาหลายวันเด้ ข้าพเจ้านับแต่มานี่ไปแล่นเวียกเนาะ มื้อเว็นมาก็ไปแล่นเวียก ส่วนหลายแล่นเวียกข้าพเจ้าก็ work in home เนาะ work at home ถ้าว่าบ่จำเป็นนะแม่นบ่ออกเด้ work at home หมายความว่าออนไลน์นำกันนี่ ติดต่อพัวพันเวียกงานทางออนไลน์หมดเนาะ ถ้าจำเป็นอีหลีจึงค่อยได้ออกไปเบิ่งไซต์งานหั้นน่ะ สนามหั้นน่ะ อันนี้แม่นกิจกรรมของข้าพเจ้า ก็บ่แม่นว่ามีเวียกงานตลอดดอก ก็ยามมีก็เฮ็ด ยามบ่มีก็พักผ่อน ต่างพักผ่อนไปเลย พักผ่อนนอนหลายก็เจ็บหัวเนาะ นั่นน่ะ นอนไปนำ ถ้าสิว่าพัวพันเวียกทางออนไลน์ไปนำหั้นนะ มันเป็นแบบนั้นเด้ ซุมื้อไผก็บ่อยากออกเด้ ซุมื้อนี้ผู้ใดก็บ่อยากออกไปทางนอก ไปพัวพันเวียก ไปพบปะกันบ่ อยู่ร้านอาหอกอาหาร อยู่ลมกันบ่ เวียกนั้น บ่มีผู้ใดอยากไปเด้ เรื่องราวมันนะ <laughs> บ่คือแต่เก่า เอิ้น New Normal เด้ นี่ผู้ใดอยากประสบหน้ากันในย่านว่าเจ้าจักไผสิติดไผหั้นนะ เวียก from home เขาเอิ้นเนาะ work from home หั้นนะ <laughs> ได้เฮ็ดเวียก from home เอาหั้นนะ คันว่าจำเป็นแท้ๆ มันต้องได้ไปเบิ่งบ่ อันนั้นอันนี้ อันนั้นเนาะ ต่างๆ ความจำเป็นหั้นนะ เราต้องได้ไปถ่ายรูปตัวจริง หรือว่าไปเห็นตัวจริง ถ่ายรูปเขาก็ถ่ายมาให้ก็ได้ แต่เฮาอยากไปเห็นด้วยตาเฮาอีหลีหั้นนะ ว่ามันแม่นแท้หรือบ่หยังหั้นนะ จึงค่อยไปหั้นนะ เรื่องราวหั้นนะ ปกติก็แม่นบ่ไปแหละ work from home แหละหั้นนะเนาะ วันนี้ work from home เริ่มก็นอนแล้ว <laughs> นอนโทรศัพท์ก็บ่รับ <laughs> ซับฟานตาย นอนหลายก็เจ็บหัวหั้นนะเนาะ ของพวกท่านผู้ชมทั้งหลาย ก็ออกมายามแลงที่ก็ได้ออกมาแหละ ยามเว้นบ่ไหวได้ออกอะไรฮ้อนเด้ ฮ้อนเอ้าที่สุดได้อยู่พัทยานี่นะเด้อ ท่านผู้ชมเด้อ ฮ้อนเอ้าหลาย นะมันบ่ได้หนาวเด้ คืออยู่อันนั้นนะ หลวงพระบางวังเวียงอุดมไซเด้ เวียงจันทน์นี่นครหลวงเวียงจันทน์นี่ก็สิบ่หนาว คือสิฮ้อนๆคือกันนั่นแหละแต่ว่าก็สิบ่โพดเท่าพัทยานี่ พัทยานี่มันสิตายมันฮ้อนน่ะ บ่มีลมพอบาท ตื่นเช้ามาเขาเจ้าตื่น6 โมงเนาะ เปิดปองเยี่ยมได้เขาจะเปิดปองเยี่ยมแต่3 โมงเนาะ ตอนหัวค่ำมันก็ ปิดปองเยี่ยมหั่นละเปิดแอร์หั่นละ3 โมงกลางคืนเช้าๆแล้วฮู้ว่าอากาศมันสดสิสดใสเลยจึงค่อยเปิดปองเยี่ยมปิดแอร์ หั่นนะ มันฮ้อนพิลึกเด้สิเปิดปองเยี่ยมตลอดก็บ่ไหวเด้ มันมื้อแลงมันก็ยังฮ้อนอากาศสร้างว่าเป็น อันนะเรื่องราวเบิ่งแต่ผู้คนอยู่ข้างนอกใส่เสื้อแขนสั้น ย่างสบายๆอยู่ อันนี้เป็นซ้ายมือเป็นเซ็นทรัลเฟสติวัล แม่นเขาเจ้า เฮ็ดงานอยู่ทางหน้าพุ่นทางหลังว่าซะไปทางหน้าเนาะที่ทางหลังแคมทะเลพุ่นอันนี้อยู่ถนน อัน ในเมืองเนาะ เขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่พุ่นละแคมทะเลพุ่นแหละ งานบากใหญ่อะไรก็ได้ งานนั้นงานนี้งานอีหยังลอด อันอุโมงค์เยืองไฟลอดไป เอาพัทยากลางบัดนี้นะข้าพเจ้าสิเลี้ยวขวา เนาะ ข้าพเจ้าก็สิเลี้ยวขวา เพื่อไป เนาะ เพื่อไป อันน่ะบิ๊กซี ไปบิ๊กซี เอ็กซ์อันนี้ตลาดเด้อนี่เด้อ ตลาดตัวนี้ ถือว่าเป็นตลาดที่ว่าเก่าแก่และอาหารการกินเนาะยัง แซ่บได้เขาเจ้าก็เฮ็ดแซ่บราคาบ่แพงนี่ ทำเด้อนี่ นี่ตลาดโต้รุ่ง โต้รุ่งแม่วิไลนี่นะ เห็นบ่ โอ้ ปิด โอ้ ปิด ม้างออกเบิด เฮ็ดใหม่ ม้างออกเบิด แม่นปรับປຸງໃໝ່เบิดเนาะ อันนี้แปลว่าเส้นทางพัทยากลางแล้วนี่ สิมุ่งหน้าไปถนนสุขุมวิทเนาะ มุ่งหน้าไปถนนสุขุมวิทนี่ นี่ก็หงอยเหงาสมควร ปกติ โอ้ย สิได้ว่ามานี่ก็รถคอยตอด ตอด ตอดนะ นี่ก็สบาย สบาย เย็นสบาย ชาวนาไปสบายดี ขับรถก็สะดวกสบาย ผู้มันนั่นใจฮ้าย มันตำก้นเฮา มันก็แซงเข้าไป <laughs> เพราะว่าเจ้าขับช้าๆ เด้ เขาเจ้าก็ โห ดีปัวแปลงหนทางเลย ใส่อันน่ะ เดินท่อน้ำประปาใหม่หั้นแหละ เดินทั่วเมืองพัทยาเนี่ยนะ อันนี่แม่นว่าบ่อนกินข้าวกินน้ำก็เอิดเนาะ นี่ ถือว่าแถวนี้ก็ถือว่าใจกลางเมืองก็ว่าแม่นแล้วเนาะ คือจั่งซั้นแหละ เนาะ มีอันฮ้านค้าฮ้านขายบางฮ้านเขาเจ้าก็ฉวยโอกาสเนาะ ปรับปรุงฮ้านเขาเจ้าเลยนะ เพราะว่าเถิงเปิดมันก็บ่มีคนกินหั้นนะ มีก็มาย่อมมาแยมหั้นน่ะ เขาเจ้าก็เลยถือโอกาสปิด ปิดแล้วก็เลยว่าปรับปรุงฮ้าน ปรับปรุงฮ้านตัวเองหั้นไปเลยเนาะ ให้มันสะอาดงามตา ให้มันสวยงามสะอาดงามตานะ เรื่องราวก็สิลักษณะซั้นแหล้ว ก็แม่นว่า ต่อไปละแม่นฮ้านเนาะ สี่แยกตัวนี้ตั้งไฟแดงดน อันรถติด รถติด ส่วนหลายก็มาติดอยู่ไฟแดงตัวนี้นี่แหละ ไฟแดงตัวนี้แล้วยังมีไฟแดงตัวหน้าอีก อันน่ะ เรื่องราวมันติดนำไฟแดงอันนั้นอยู่ คันบ่มีไฟแดงก็บ่ได้ เพราะมันสี่แยกเด้ มันก็แฮ่งยุ่งยาก ท่านผู้ชมก็ปรากฏเห็น ส่วนหลายนำทอกนำทางยาวเนาะแม่นคนต่างประเทศปึ๊ดคนฝรั่งนั่นแหละ เนาะคันว่าก่อนโควิดนักท่องเที่ยวส่วนหลายแล้วแม่นคนจีนเกาหลี ยุยะยุยะยุยะแหละ บัดนี้จีนเกาหลีมาบ่ได้ก็เห็นแต่ฝรั่งหั้นแหล้วฝรั่งมันอยู่นี่เด้ ฝรั่งก็คือเอานะส่วนหลายฝรั่งรัสเซียนี่คนรัสเซียนี่ หลายกว่าหมู่คนรัสเซียอยากว่า 80% 70% นู่นแหละคนรัสเซีย เพราะว่าพอเจ้าฟังเสียงก็เข้าใจดิ เดา คนนั่นน่ะทั้งอันน่ะตะเวนนั่นน่ะตกนี่บ่ ก็นั่นแหละก็ประมาณ 10% หรือว่า 20% เท่านั้นแหละ อันน่ะ คนตะเวนตกนี่นะ คนรัสเซียหลัก เป็นหลักนะ มันมาแต่ทางใดเอาแท้เอาว่าคือเอาแหละแต่ สมัยอัน สหภาพโซเวียตล่มสลายแต่ปี1992มันก็30เนาะเกือบ30ปี30ปีหั้นแหละอันที่เว้าหั่นน่ะ เรื่องราวผักบุ้งลอยฟ้านี่ก็เปิดเนาะมีคนมากินอยู่เห็นบ่ ผักบุ้งลอยฟ้านี่ถือว่าก็เป็นอาหารตามสั่งที่ว่ามีการนิยมกันสมควรเนาะ ผักบุ้งลอยฟ้าเนี่ย เจ้าก็สิมาแวะ บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้านี้แล้วก็สิขอ อันน่ะปิดคลิปตัวนี้เลยเนาะนี่ฮอด บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าก่อนเนาะ นี่ สิเลี้ยวซ้ายแล้วก็ ให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งไปนำได้เบิ่งการสัญจรเนาะ เป็นแนวใดแนวใดนี่แหละ เบิ่งสันติว่าเบิ่ง บรรยากาศต่างๆของในตัวเมือง พัทยาก็ว่าซะต่อไปหั่นน่ะ นี่ รถจักรเขาเจ้าจอดตันจึงว่าไปบ่ได้นี่นะครับ ก็เห็นใจกันซึ่งกันและกันนั่นแหละเพราะว่ารถจักรมันหลายเดี๋ยวคนเฮามันก็มี เนาะ ชนชั้นกันฐานะ อัน ดีฐานะปานกลางฐานะนั่น ต่ำเนาะก็แบบนั้นแล้วก็ ของธรรมดาแล้วเว้ยเสียมันเพียงกันคือหน้ากองมันก็บ่เพียง แต่ว่าข้าพเจ้าก็เชื่อว่า คันแม่นอยู่ ลาวเฮานี่นะ ขอเพียงว่าขยันนะ บ่ขี้คร้านนะเนาะ แล้วขยันบ่ขี้คร้านนั้น แม่นมีเงินหาได้ คันอยู่บ้านเฮาได้ อยู่บ้านเขา ຫັ້นน่ะ สิขยันบ่ขยันก็ ปากกัดตีนถีบคือเก่าຫັ້นแหละ เพราะว่ามันได้หลายมันก็จ่ายหลายเด้ เพราะว่ามันเรื่องสังคมเรื่องหยังมันนะ บ่คือเฮา เฮาหั่นเงินเดือนน้อยอยู่ แต่ว่าคือเฮาแล้วไปหาปูหาปลา ข้าวก็มีเต็มเล้าละ หั่นน่ะ ข้าวก็มีเต็มเล้าละ ปลาก็เลี้ยงในหนองเนาะ คันบ่มีก็ไป เป็ดไก่ก็เลี้ยง มันบ่ได้จ่ายเด้ อันเงินหั่นน่ะ บ่ได้จ่ายแล้วสิจำเป็นหยังหั่นน่ะ เงินเดือนเงินดาว มันบ่ได้จ่าย มันก็ได้มีแต่ทอนเงิน ทอนเงิน ทอนเงินอย่างเดียวหั่นน่ะ เรื่องราวหั่นน่ะ สิขอยุติเท่านี้ก่อนเนาะ โชคดี โชคดี